สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาเรียนเรื่องการทดสอบความเป็นกรดเบสนะคะ จากบทที่แล้วนะคะเราได้เรียนเรื่องความหมายของกรดเบสไปแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาสรุปสั้นๆก่อนเข้าบทเรียนกันค่ะ กรดคืออะไรนะคะ พูดง่ายๆนะคะ กรดคือสารที่มีรสเปรี้ยว แต่ไม่ควรชิมนะคะ เพราะกรดบางชนิดเนี่ยเป็นอันตรายต่อเนื้อเยื่อของมนุษย์นะคะ กรดนะคะมีค่า pH ตั้งแต่ 1 ถึง 6 หรือมีค่า pH น้อยกว่า 7 นั่นเองค่ะ ส่วนเบสนะคะ เบสจะมีรสฝาด แต่ไม่ควรชิมนะคะ เพราะเบสบางชนิดเนี่ยเป็นอันตรายต่อเนื้อเยื่อเหมือนกันค่ะ เบสนะคะจะมีค่า pH ตั้งแต่ 8 ถึง 14 หรือมีค่า pH มากกว่า 7 นั่นเองค่ะ แต่เมื่อเราบอกว่าไม่ควรชิม และเราจะรู้ได้อย่างไรคะว่าอะไรเป็นกรดและอะไรเป็นเบส ดังนั้นนะคะจึงต้องมีการทดลองกรดเบสนั่นเองค่ะ เราสามารถตรวจสอบความเป็นกรดเบสของสารละลายได้ด้วย indicator นะคะ ซึ่งเป็นสารที่ใช้บอกสมบัติบางอย่างในปฏิกิริยาเคมี โดยการเปลี่ยนสีหรือการเปลี่ยนแปลงคุณสมบัติบางอย่างที่มองเห็นได้นะคะ ซึ่งสารที่นำมาใช้ในการตรวจสอบนะคะ เรียกว่า indicator สำหรับกรดเบสค่ะ ซึ่งการตรวจสอบกรดเบสนะคะมีหลายวิธีด้วยกันค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาอธิบายการตรวจสอบกรดเบสในวิธีต่างๆ ไปฟังกันเลยค่ะ เครื่องมือชนิดแรกนะคะคือ pH meter คืออุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ที่ใช้วัดความเป็นกรดเบสของสารละลาย โดยหลักการทำงานคือการวัดความต่างศักย์ไฟฟ้า ระหว่างหัววัดอิเล็กโทรดกับอิเล็กโทรดอ้างอิง ผลลัพธ์การแสดงบนหน้าจอเป็นค่า pH ซึ่งบ่งชี้ว่าสารละลายเป็นกรด pH ต่ำกว่า 7 เป็นกลาง pH เท่ากับ 7 เป็นด่าง pH มากกว่า 7 ขั้นตอนการใช้งานนะคะ จะจุ่มหัววัดอิเล็กโทรดลงในสารละลายที่ต้องการ วัดความต่างศักย์หัววัดความแตกต่างของไฟฟ้าที่เกิดขึ้นจากความเข้มข้นของไอออนไฮโดรเจนในสารละลาย ความต่างศักย์ที่วัดได้จะถูกแปลงค่าเป็น pH และแสดงบนหน้าจอดิจิตอลค่ะ อย่างที่ 2 นะคะ ก็คือกระดาษ Universal Indicator นั่นเองค่ะ ซึ่งกระดาษ Universal Indicator นะคะ เขาจะเปลี่ยนสีตามค่า pH ตั้งแต่ 1 ถึง 14 เลยค่ะ ถ้าสารนะคะ มี สีนะคะตั้งแต่ 1 ถึง 14 นะคะ ก็แสดงว่าสารนะคะมีค่า pH แตกต่างกันนั่นเองค่ะ ซึ่งสีที่ได้นะคะ ก็จะสามารถบอกค่า pH ของสาร เราก็จะได้รู้ว่าสารที่เรานำมาทดลองนะคะ มีค่า pH เท่าไหร่ค่ะ วิธีที่ 3 นะคะก็คือการตรวจสอบด้วยกระดาษลิตมัสนั่นเองค่ะ กระดาษลิตมัสนะคะมี 2 สีด้วยกันค่ะ ก็คือสีน้ำเงินกับสีแดง ถ้าเรานำกระดาษลิตมัสไปใส่ในสารละลาย ถ้ากระดาษเปลี่ยนจากสีน้ำเงินเป็นสีแดง แสดงว่าสารนั้นเป็นกรดค่ะ แต่ถ้ากระดาษนะคะเปลี่ยนจากสีแดงเป็นสีน้ำเงิน แสดงว่าสารละลายนั้นเป็นเบสนั่นเองค่ะ indicator จากธรรมชาตินะคะ คือสารสกัดจากพืช เช่น ดอกอัญชัน กะหล่ำปีม่วง หรือขมิ้นนะคะ ที่มีสารสีสามารถเปลี่ยนสีตามค่า pH ของสารละลายได้ จึงใช้บ่งชี้ความเป็นกรดเบสของสารละลายนั้นๆ โดยไม่ต้องใช้อุปกรณ์ที่ซับซ้อนค่ะ ตัวอย่าง indicator ธรรมชาติที่เปลี่ยนสีไปนะคะ เช่น ดอกอัญชันนะคะ เป็นสีน้ำเงินในสภาวะเป็นกลาง เปลี่ยนเป็นสีม่วงในสภาวะเป็นกรด และเป็นสีเขียวในสภาวะเบสค่ะ กะหล่ำปีม่วงนะคะ เป็นสีม่วง เปลี่ยนเป็นสีแดงในสภาวะกรด เปลี่ยนเป็นสีเขียวในสภาวะเบส ขมิ้นสีเหลืองนะคะ เปลี่ยนเป็นสีแดงในสภาวะเบส และสีเหลืองน้ำตาลในสภาวะกรดค่ะ
การทดลองความเป็นกรดเบส วัสดุอุปกรณ์มีดังนี้ น้ำอัดลม น้ำส้มสายชู น้ำมะนาว น้ำยาซักผ้า ยาลดกรด สบู่เหลว น้ำเกลือ กระดาษ Universal Indicator เริ่มจากการทดสอบความเป็นกรด สารที่ใช้เป็นตัวอย่างในการทดลองความเป็นกรด น้ำอัดลม น้ำส้มสายชู น้ำมะนาว ไปดูการทดลองกันได้เลย น้ำมะนาว ค่า pH ที่วัดได้ 2-3 สีบนกระดาษที่ปรากฏ สีแดงส้ม น้ำส้มสายชู ค่า pH ที่วัดได้ 3-4 สีบนกระดาษที่ปรากฏ แดงส้ม น้ำอัดลม ค่า pH ที่วัดได้ 4-5 สีที่ปรากฏบนกระดาษ สีส้ม ต่อไปจะเป็นการทดลองความเป็นเบส สารที่ใช้เป็นตัวอย่างในการทดสอบความเป็นเบส สบู่เหลว ยาลดกรด น้ำยาซักผ้า ไปดูการทดลองกันเลย น้ำยาซักผ้า ค่า pH ที่วัดได้ 11-12 สีที่ปรากฏบนกระดาษ สีน้ำเงิน สบู่เหลว ค่า pH ที่วัดได้ 8-9 สีที่ปรากฏบนกระดาษ สีเขียว ยาลดกรด ค่า pH ที่วัดได้ 9-10 สีที่ปรากฏบนกระดาษ สีเขียวฟ้า ต่อไปจะเป็นการทดสอบค่า pH ของน้ำเกลือ น้ำเกลือ ค่า pH ที่วัดได้ประมาณ 7 สีที่ปรากฏบนกระดาษ สีเหลือง หรือไม่ปรากฏสี ต่อไปจะเป็นการสรุปผลการทดลอง สรุปผลการทดลอง 1. สารที่เป็นกรดมีค่า pH น้อยกว่า 7 เช่น น้ำมะนาว น้ำส้มสายชู น้ำอัดลม 2. สารที่เป็นเบสมีค่า pH มากกว่า 7 เช่น น้ำยาซักผ้า สบู่เหลว ยาลดกรด 3. สารที่เป็นกลางมีค่า pH เท่ากับ 7 เช่น น้ำเกลือ